สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องหนึ่ง Channel USA นะคะ สวัสดีพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ ชื่อช่องใหม่เด้อจ้ะเด้อ หนึ่ง Channel USA นะจ๊ะ เมื่อกี้เฮ็ดคลิปก็อันเว้าไปว่าอัน JNA Channel ว่าซั่น <laughs> ข้อยหลงชื่อพี่น้อง เพราะว่าใส่มาอันตั้งเป็นปีนะจ๊ะนะ มันก็เลยลืมชื่อนะ อันมันให้ข้อยเปลี่ยนอยู่พี่น้อง มื้อที่ข้อยเปลี่ยนมันบ่ให้เปลี่ยนเนาะจ๊ะเนาะ พอมาอีกมื้อหนึ่งสินะ ข้อยลองเปลี่ยนเบิ่ง อันมันให้ข้อยเปลี่ยนพี่น้อง ข้อยก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหนึ่ง Channel USA เนาะจ๊ะเนาะ ข้อยก็บ่คิดว่าลาวสิให้เปลี่ยน เผอิญว่าให้เปลี่ยนเนาะจ๊ะเนาะ โชคดี อันขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แนะนำเรื่องอันชื่อช่องเนาะจ๊ะเนาะ ข้อยก็ได้ไอเดียจากที่เพิ่นคอมเมนต์บอกข้อยใต้คลิปนั่นแหละจ้ะ ว่าให้ใส่ชื่อเจ้าของสินะ ให้ใส่ชื่อแบบชื่อเล่นก็ได้ ชื่อจริงก็ได้จั่งซี้นะ ข้อยก็คือบ่คิดว่าสิใส่ชื่อเจ้าของพี่น้อง ข้อยคิดการไกล คิดออกน้ำออกทะเลออกเรือไปพุ้นพี่น้อง คิดหาชื่อน่ะ ทั้งที่ชื่อเจ้าของ แทนที่จะเอาชื่อเจ้าของนะพี่น้องเนาะ คิดไกลเกินไปนะพี่น้อง ก็เลยอันบ่ได้ชื่อจักเทื่อนะพี่น้อง <laughs> ก็มาเลยมาได้ไอเดียจากคอมเมนต์ใต้คลิปนั่นแหละจ้ะ อันแต่ว่าผัวบ่เห็นด้วยพี่น้อง อันเรื่องการที่ข้อยเปลี่ยนชื่อนะ เพิ่นบอกว่ามันจะบ่มีผลอิหยังบ่เพิ่นว่า เพราะว่าข้อยผ่านกฎ YouTube แล้วนะพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าอันเพิ่นบอกว่าข้อยซื้อเพลงเลยพี่น้อง ข้อยซื้อเพลงมาใส่ใน YouTube นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นใช้ JNA นะ มันจะมีผลบ่ พอข้อยมาเปลี่ยนชื่อช่องซี้นะพี่น้อง อาจสิมีเสียงลูกแทรกเข้าเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ซื้อ KineMaster จั่งซี้เนาะ ข้อยก็ซื้อเนาะ แล้วก็มีอิหยังอีกข้อยซื้อนะพี่น้อง มันจะมีผลบ่ ข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะ ผัวข้อยเพิ่นว่าอันย้านมันอาจจะย้านมันมีปัญหาจั่งซี้นะ ลาวอยากให้กลับไปใช้ชื่อเก่านะ แต่ข้อยก็บ่มักนะพี่น้อง แต่ข้อยบ่กลับไปดอกจ้ะ ข้อยก็สิใช้ชื่อข้อยนี่ล่ะ ชื่อหนึ่ง Channel USA นี่เนาะ เพราะว่าอันเป็นชื่อที่ลงโตที่สุดอะจ้ะ เป็นชื่อที่ข้อยมักด้วยนะพี่น้อง ก่อนหน้านั้นข้อยก็บ่ได้คิดพ้อชื่อเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ คิดไปทั่วทีปทั่วแดน คิดเห็นไปเบิ่งหลายๆ คนนะ ก็สิตั้งตามเขาเจ้านะพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วเนาะ <laughs> ข้อยก็อันบ่ได้คิดพ้อแบบสิ่งไกลโตนะพี่น้อง คิดไกลเกินไปจั่งซี้นะ นั่นล่ะจ้ะ ข้อยก็เลยอยากถามคนที่เพิ่นมีความรู้ว่ามันมีปัญหาบ่ที่ข้อยเปลี่ยนชื่อช่อง แล้วก็ข้อยเฮ็ดอันข้อยซื้อเพลงซื้อหยังทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นชื่อ JNA นะพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้เนาะ แต่เพลงซื้อมาก็บ่ได้ใช้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเพลงม่วน บ่มีเพลงม่วนพี่น้อง สุดท้ายข้อยก็มาใช้อัน KineMaster อยู่คือเก่า เพราะว่าเพลงบ่มีเพลงม่วนพี่น้อง KineMaster มีเพลงม่วนกว่าจั่งซี้นะ อัน บ่ได้เข้าไปเลือกเพลงไคนมาสเตอร์นานแล้วเนาะ เพิ่นอาจจะมีใหม่อัปเดตก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ <laughs> ผัวก็อยากให้กลับไปใช้ชื่อเก่านะจ๊ะพี่น้อง ข้อยเห็นหลายๆ คนเพิ่นก็เปลี่ยนชื่อนะพี่น้อง แนะนำเด้อจ้ะ ถ้าสิเปลี่ยนชื่อให้เปลี่ยนตอนบ่ทันได้ผ่านกฎเด้อจ้ะ <laughs> ถ้าผ่านกฎแล้ว ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ก็คือข้อยเปลี่ยนอยู่นี่ล่ะ มันอาจจะบ่เป็นหยังก็ได้ ผัวข้อยเพิ่นแบบคิดการไกลนะ ว่าย้านมันมีปัญหากับช่องข้อยอิหยังจั่งซี้นะ ข้อยก็บ่รู้คือกัน ข้อยบ่ฮู้ว่าเสียงข้อยจะชัดบ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ข้อยบ่ได้ใช้ไมค์ เพราะว่าไมค์อยู่เทิงห้องหั้นนะจ้ะพี่น้อง ผัวนอนอยู่ ถ้าแม่นข้อยเข้าไปห้องลูกก็สิแล่นเข้าห้องผัวเบิดจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยบ่เข้าไปเอาไมค์ มื้อนี้สิเว้าให้ฟัง สามีทำงานหนักหลายพี่น้องเอ้ย หลงมื้อหลงเว็นพี่น้อง ตื่นตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปหาหมอพี่น้อง แต่งตัวลงมาเรียบร้อยแล้ว ข้อยเลยถามว่าสิไปไส เพิ่นว่าไปหาหมอ พอดีมื้อนี้หมอนัดว่าซั่น ข้อยก็คิดอยู่ในใจอยู่เด้พี่น้องว่า หมอนัดวันอาทิตย์เหรอ ข้อยก็ปากหนักไง ก็เลยบ่ทักพี่น้อง คงจะอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าหมออาจจะนัดวันอาทิตย์ ข้อยก็ว่า ข้อยก็คิดในใจ คิดผู้เดียว บ่ได้เว้ากับผัวเด้ ผัวก็หลงมื้อเนาะ บ่ได้หลงมื้อหลงเว็นคือกันนะ เฮ็ดงานหลายจั่งซี้นะ ไปแล้วไปหาหมอ แล้วเพิ่นก็ไปหาหมอเนาะ ประมาณสักพักใหญ่ๆ เพิ่นโทรมา เพิ่นว่าเดี๋ยว เพิ่นสั่งซื้อพิซซ่ามานะ มากินนะ ข้อยก็เลยว่าไปหาหมอแล้วล่ะติ ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ ลาวเลยว่า บ่ หมอบ่ได้นัดฉัน หมอนัดเดือนหน้าว่าซั่น <laughs> หมอนัดเดือนหน้า แต่ว่าฉันจำวันผิดจั่งซี้นะ เพิ่นว่า ข้อยก็เลยอยากหัวว่าทำงานหลายพี่น้องเอ้ย หลงมื้อหลงเว็นด้วย แล้วก็หมอนัดน่ะบ่แม่นวันอาทิตย์เด้พี่น้อง วันธรรมดาจั่งซี้นะ ข้อยก็ปากหนักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ทักจั่งซี้นะ แบบว่า เพราะว่าว่าไปหาหมอ ข้อยก็ไปหาหมอก็ไปหาหมอจั่งซี้นะ ปกติข้อยก็ทักเรื่องนู่นเรื่องนี้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อเช้าเนี่ยบ่ได้ทัก <laughs> ก็เลยปล่อยลาวไปหาหมอพี่น้อง สรุปแล้วไปเก้อเนาะจ้ะเนาะ หมอบ่ได้นัด <laughs> ข้อยอาจจะเว้าไวเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อว่าบ่ให้คลิปมันยาวนั่นน่ะจ้ะพี่น้อง ปกติข้อยเป็นคนเว้าช้าเว้ายืนเด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยเว้าเร็วเพื่อบ่อยากให้คลิปมันยาวนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปข้อย พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ